เมื่อลูกของคุณแม่อายุ หก เดือนขึ้นไปแล้ว จำเป็นต้องเปลี่ยนนมผงจากสูตรหนึ่งเป็นสูตรสองไหมสำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกโดยนมผสม เดี๋ยววันนี้ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูทารกอยู่นะคะ มีคุณแม่หลายท่านถามเข้ามาเลยนะคะว่าถ้าลูกของเรากินนมผงนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดถึง หก เดือน กินนมสูตรหนึ่ง เมื่อลูก หก เดือนขึ้นไปแล้ว จำเป็นไหมที่จะให้ลูกกินนมสูตรสอง ก็คือตั้งแต่อายุ หก เดือนถึง สาม ปีสำหรับนมสูตรสอง แต่ขอบอกคุณแม่ไว้ก่อนนะคะ นมที่ดีที่สุดสำหรับลูกเราก็คือนมแม่ แต่หากนมแม่ไม่เพียงพอหรือมีความจำเป็นที่จะต้องกินนมผง ก็ควรจะเลือกนมผงให้ถูกกับลูกเรา คำว่าถูกคือลูกกินแล้วไม่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่าย ไม่มีเรื่องท้องอืด ท้องผูกนะคะ แล้วก็น้ำหนักลูกขึ้นดีนั่นเอง คราวนี้เราจะมาพูดถึงนะคะว่าลูกของเราอายุ หก เดือนแล้ว จำเป็นไหมที่ลูกกินนมผงสูตรหนึ่ง แล้วจะต้องเปลี่ยนเป็นนมสูตรสอง อันดับแรกเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ สำหรับนมผงสูตรหนึ่ง นมผงสูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตรที่ดัดแปลงให้ใกล้เคียงกับนมแม่มากที่สุด ซึ่งในนมนะคะจะมีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรต แล้วก็มีไขมันอยู่ นมผงสูตรหนึ่งนะคะ ก็จะลดปริมาณโปรตีน ลดปริมาณคาร์โบไฮเดรต ลดไขมันลง เพื่อที่จะไม่ให้ลูกของเรานะคะ มีระบบการย่อยอาหาร และก็ระบบไตที่ยังทำงานได้ไม่เต็มที่ จะได้ไม่ต้องทำงานหนักจาก การย่อยโปรตีน การย่อยไขมัน แล้วก็การย่อยคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง เพราะฉะนั้นนมผงสูตรหนึ่งก็คือจะต้องดัดแปลงนะคะ หรือว่าปรับให้ใกล้เคียงกับนมแม่ ไม่มีปัญหาเรื่องของระบบย่อยหรือว่าระบบขับถ่ายนั่นเอง สำหรับนมสูตรสองนะคะ ก็คือเป็นนมที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ หก เดือนถึง สาม ปี มีการดัดแปลงนมวัวนะคะ ไม่มากเท่ากับสูตรหนึ่ง เพราะว่าเมื่อ หก เดือนขึ้นไปแล้ว การทำงานของระบบลำไส้หรือว่าการทำงาน ไตของลูกนะคะ ก็จะเริ่มทำงานได้ดีขึ้น นมสูตรสองนะคะ ก็จะมีโปรตีนเพิ่มมากขึ้นกว่าสูตรแรกนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะกับเด็กที่รับประทานข้าวได้น้อยนะคะ หรือว่ากินอาหารเสริมตามวัยนะคะ ได้ไม่เต็มที่ น้ำหนักขึ้นน้อย ก็แนะนำว่าเมื่อลูกอายุ หก เดือนก็ควรที่จะเปลี่ยนจากสูตรหนึ่งมาเป็นสูตรสอง เพื่อที่ลูกจะได้โปรตีนมากขึ้น จะได้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนั่นเอง คุณแม่สังเกตไหมคะว่านมสูตรสองจะมีราคาที่ต่ำกว่านมสูตรหนึ่ง เพราะไม่มีการดัดแปลงอะไรมากมายนะคะ เหมือนสูตรหนึ่ง เพราะฉะนั้นหากเรามีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ลูกกินนมสูตรสองได้ เมื่อลูกอายุ หก เดือนขึ้นไปนะคะ สูตรสองก็คือ หก เดือนถึง สาม ปีนั่นเอง หากเราไม่มีปัญหาเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะคะในครอบครัว หากลูกของคุณแม่อายุ หก เดือนขึ้นไปแล้ว น้ำหนักขึ้นตามเกณฑ์ดีนะคะ แล้วก็กินอาหารเสริมตามวัยได้ปกติดี คุณแม่ก็สามารถให้ลูกของเรานะคะ กินนมสูตรหนึ่งได้จนถึงอายุ หนึ่ง ปี ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาเป็นสูตรสองก็ได้ เมื่อครบ หนึ่ง ปีแล้ว ลูกก็สามารถกินนมกล่อง uht หรือว่านมพาสเจอร์ไรซ์ได้เลย แต่เน้นย้ำนะคะว่านมกล่อง uht หรือว่านมพาสเจอร์ไรซ์ควรที่จะเป็นรสจืดนะคะ ไม่แนะนำว่าเป็นรสหวานรสช็อกโกแลตหรือรสเติมแต่งต่างๆนะคะ เพราะเด็กอาจจะติดรสชาติหวานทำให้ฟันผุได้ กินเยอะๆก็มีโอกาสที่ลูกจะเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุยังน้อยได้นะคะ สรุปแล้วก็คือการที่ลูกของเรานะคะ เมื่ออายุครบ หก เดือน จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นนมสูตรสองไหม สรุปคือไม่จำเป็นนะคะ เราอาจจะกินสูตรหนึ่งไปจนถึงอายุ หนึ่ง ปีแล้วเปลี่ยนเป็นนมกล่อง uht ได้ แต่หากเราต้องการเปลี่ยนก็ได้เช่นกัน ถ้าลูกเรามีน้ำหนักที่ขึ้นน้อยนะคะ น้ำหนักตกเกณฑ์ เปลี่ยนเป็นสูตรสองก็ได้ เพราะสูตรสองจะมีโปรตีนที่มากขึ้น จะเหมาะสมตามวัยมากขึ้นนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกแล้วก็ลูกเข้า หก เดือนละควรเปลี่ยนนมดีไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ